สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ ช่องโปโลไฮโซ วันนี้ มาอยู่กับลุงมานะครับ แต่ไม่เจอ ไม่รู้ไปไหน โอ้ มาแล้ว ดูม้าไปก่อนนะครับ ลุงมา ลุงมาได้เลี้ยงม้าชุดใหม่นะครับ ชุดเดิม ย้ายไปให้เขาเลี้ยงหมดแล้ว ชุดนี้เพิ่งมาจากหัวหินนะครับ ยังไม่ได้เล่นโปโลเลย ยังฟิตไม่พอนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่ม เริ่มวิ่ง เริ่มวิ่งยี่สิบนะครับ เพิ่ง เพิ่งจะเริ่มวิ่งยี่สิบนะครับ แล้วก็มีบางตัวนะครับที่ก็เริ่มซ้อมนะครับ เริ่มซ้อมบ้างแล้วนะครับ ตัวนี้จอมโหดครับ ตัวนี้ เข้าด้านหลังต้องระวังนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้ขี้ตกใจนะครับ ถ้าเราเข้าด้านหลังไม่ระวังเนี่ย โดนถีบนะครับ โดนมาสองสามรายแล้วครับ ตัวนี้ ต้องระวังนะครับ ตกขี้ตกใจนะครับ เอาไปไหนแล้วลุงมา ว่าจะถามหน่อย หายไปแล้ว วันนี้มีโปโลนะครับ วันนี้ มีม้าบางตัวที่เล่นโปโลนะครับ เขาก็พันผ้าร้อน อ้าว โอ้ อยู่นี่นี่เอง หา หาไม่เจอเฮ้ย หาตัวยากจริงลงมาเนี่ย เฮ้ย นี่ ม้าลุงมามี มีตัวที่ออกเล่นโปโล หนึ่งตัวนะครับ วันนี้ วิโรล่า เออ เออ วิโรล่านี่กลับมาอยู่กับลุงมาอีกแล้ว นี่ เขาจะพันผ้าร้อนนะครับ สำหรับม้าที่เล่นโปโลเสร็จ บางวันก็ทาบาโรนะครับ บางวันก็พันผ้าร้อนนะครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ลุงมาก่อน มาชุดเดิมไปไหนหมดลุงมา
โอ้ย
ชุดเดิมนะ
หมด ไม่รู้ไปไหน
รักษาขี้กากเสร็จก็หายหมดเลยเนาะ
เออ
<laughs> ให้มันเลี้ยงชุดใหม่ ดื่มบ่มันนี่ดื่มบ่
เดินทุกวัน
ดื่มทุกวันเนาะโอ้เป๊กเขาเรียกว่าเป๊กเป๊กทุกวัน ไม่ดื่มเยอะนะลุงมาเนี่ย ดื่มน้อยๆดื่มน้อยๆ
เก็บไปก่อนครับ เก็บไปก่อน
แต่ดื่มนานๆ
ไปก่อน
เบบี้ออย นี่ เป็นหมอด้วยนะลุงมาเนี่ย รักษาม้าเป็นโรคผิวหนังด้วยนะ
ไปก่อนหมด
เบบี้ออยหมด ไปเบิกใหม่เลย เยอะแยะ
หมดเลย เป็นวันแล้วไปดูมวยมา
เดี๋ยวดูลุงมาทา
ทำมันโอ้ยบ่ได้เลยหมด
โอ้ยหมดแล้วไปขอยืมก่อน พรุ่งนี้เบิกมาให้ ของลุงวัดบ่มีบ่ลุงวัดนะ ไปยืมก่อน อาทิตย์หนึ่งหมดบ่กระปุกหนึ่งนะ ขวดหนึ่งหมดอยู่บ่อาทิตย์หนึ่ง
หมดแล้ว
ฮะ อันนี้หมดจะขวดแล้วนี่นะ
สอง อืม
หลายขวด พวกนี้ยังไม่แห้งครับ ต้องรอให้แห้งก่อน เดี๋ยวเอาเข้าคอก ม้าไม่แห้งเอาเข้าคอกเดี๋ยวกีบก็จะเน่าอีกนะครับ ส่วนฝั่งโน้นก็ล้างหน้าคอกไปแล้ว ม้าแห้งแล้วเข้าคอกเก็บเรียบร้อย ทำความสะอาดหน้าคอก ไม่มีจังหวะถ่ายตอนเล่นโปโลเลยครับ เพราะว่าบางทีก็ต้องแบบจับม้าช่วยนะครับ ส่งม้าบางวันก็เล่นด้วยนะครับ ก็เลยไม่มีจังหวะถ่ายต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวจะหาเวลาถ่าย
หมดยัง
นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ
โอ้ยก็ไม่ก็ประมูลตั้งแต่ว่ามุดทาง
หืม เออเดี๋ยวดูให้
นั่นโตคุยแล้ว โอ้ยว่าไป
เดี๋ยวมาดูขี้ไม้นะครับขี้ไม้คอกลุงมา เนี่ย หนาเลย แบบนี้ม้านอนสบายเลยครับ นุ่มนะครับหนานะครับดู ให้ดูเนี่ยหนา แบบนี้เหยียบ ไม่ถึงพื้นนะครับ เวลานอนก็ เอ่อไม่โดนพื้นนะครับ จะนอนแบบ เอ่อนุ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะอยู่คอกขี้ไม้นะครับ กาเลติต้านะ ก็จะมีม้าที่อยู่คอกขี้ไม้นะครับแยกกัน บางตัวก็กินฟางเยอะนะครับ ไม่ดีนะครับ ก็เลยต้องให้อยู่คอกขี้ไม้ ส่วนอันนี้ ทำคอกเพิ่มครับตอนนี้ ทำคอกเพิ่มเอ๊ะใจเย็นๆเนี่ยเพื่อนเข้าแล้วก็อยากเข้า อาละวาด ใจเย็นๆใจเย็นๆรอให้แห้งก่อนใจเย็นๆ เดี๋ยวได้เข้า หิวแล้ว เริ่มหิวแล้วครับ นะถ้า ถ้าเป็นแบบเนี้ย คือแสดงอาการแบบ อยากเข้าแล้วนะ นะ อย่างเงี้ย เริ่มแบบส่งสัญญาณว่า หิวแล้วนะหรือว่าอยากเข้าแล้ว เข้าเธอลงมาเลย
เนาะ
อาละวาดแล้วนี่โธ่
หิวแล้วหิวแล้วไม่ไหว
หิวแล้ว ยูย่า ยูย่าหิวแล้ว
หิวทุกตัวเย็นเย็น
หิวข้าวแล้ว เนี่ย ไอตัวที่เข้าก่อนก็กินแบบสบายใจเลย เอาเอาเอา เนี่ยมองกันมองกัน โอ้ยมอง มันจะรู้นะครับ มันจะรู้เลยมาเนี่ย เนี่ยมองมองลุงมาดูมองลุงมา เอาเข้าเถิด นี่มาแล้ว มาแล้ว ฮะ เออเออเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป นี่ เนี่ยตัวนี้อาละวาดแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ